สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงชัชวาลคงดมนะคะตอบจดหมายแฟน ptsiamrath นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราได้รับจดหมายนะคะจากคนที่ใช้ชื่อนามแฝงว่าคนกรุงหน่ายการซื้อเสียงนะคะซึ่งวันนี้นะคะวันที่เราพูดคุยกันก็คือวันที่ 23 กันยายนพุทธศักราช 2555 นะคะซึ่งเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวาระในการที่นะคะตามมาตรา 14 นะคะที่บอกว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยได้แก้ไขให้อยู่ยาวจนครบ 60 ปีนะคะซึ่งพวกเขาที่เขียนจดหมายมาด้วยเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยกับระบบนี้นะคะเพราะว่าการให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันอยู่อายุครบจน 60 ปีเนี่ยหากได้คนไม่ดีนะคะความเสียหายก็จะเกิดกับประชาชนแต่ถ้าเกิดว่าได้คนดีก็ดีไปนะคะซึ่งวาระเดิมก็อยู่ที่ 5 ปีแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยค่ะแล้วก็รับมุมมองนะคะจากท่านชัชวาลคงดมหรือท่านชัดเตาปูนค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกรณีที่คุณกรุงนายการซื้อเสียงค่ะท่านคะแฟน ptsiamrath เลยเขียนมาถามนะคะซึ่งชาวบ้านเขามองว่ามันเป็นการไปบั่นทอนสิทธิและความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่นะคะซึ่งเขาอยากให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยู่ในวาระแค่ 5 ปีเท่านั้นนะคะแล้วก็มีการเลือกตั้งคนของเขาในชุมชนขึ้นมาใหม่นะคะไม่ใช่ว่าจะนั่งยาวไปจนถึงอายุ 60 ปี นะคะอย่างในเวลานี้ชาวบ้านแถวบ้านก็เริ่มรู้สึกกับเบื่อหน่ายกับระบบนี้แล้วนะคะซึ่งมีการแก้ไขแล้วอาจมาจะใช้ขึ้นมาใหม่นะคะเพราะว่าทำงานรับใช้พี่น้องในชุมชนก็ไม่ได้เรื่องเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ยังขาดความโปร่งใสในหลายๆเรื่องนะคะแต่ถ้าเกิดจะเอาผิดก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดรับเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นกำนันเนี่ยก็อยู่ไปจนถึงอายุ60เลยถึงจะเกษียณ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยไม่เห็นด้วยกับระบบนี้เลย
แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาไม่มีอำนาจที่ไปทำโครงการอะไรไม่ใช่เหรอเพียงแต่ดูแลทุกสุขของชาวบ้าน
ค่ะ
ว่าหรือดูแลคนเจ็บคนตายคนตายก็มาแจ้งผ่านกำนันกำนันก็เซ็นผ่านไปให้อำเภอทราบว่าคนนี้ตายแล้วก็เอาชื่อออกจากทะเบียนบ้านไป
ค่ะ
ก็แจ้งยอดเป็นคนเสียชีวิตไปแล้ว นะก็ ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
ค่ะซึ่งชาวบ้านเขาก็บอกว่าเอ๊ะอย่างกรณีอันนี้เขายกตัวอย่างมานะคะแต่เขาไม่บอกว่าที่ไหนนะคะเขาบอกว่ามีคนไปร้องเรียนเนี่ยว่าจะมีคนตายหรือว่ามีความเดือดร้อนในหมู่บ้านคือลูกบ้านนะคะกลับไม่เห็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปอยู่ตลาดทำอาชีพเสริมขายปลาซะงั้น
ใช่ค่ะ อ่า อ่า
อย่างเงี้ยค่ะก็เอาความผิดกับผู้ใหญ่บ้านไม่ได้
เงินเดือนผู้ใหญ่บ้านเท่าไหร่ไม่รู้
ตอนนี้นะคะเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านนะคะอยู่ที่เดือนละ 8,000 บาท
8,000ผู้ใหญ่คงไม่พอใช้มั้งเลยต้องไปขายปลาขายผักในตลาด <laughs> ก็ต้องให้เซ็นที่ตลาดนะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเห็นว่าถ้าเกิดการอยู่ในตำแหน่งนานเกินไปนั้นเนี่ยจะทำให้นโยบายในการพัฒนาเนี่ย
ครับ
ซ้ำซากขาดความกระตือรือร้นนะคะแล้วก็ในการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยก็สร้างผลงานได้น้อยขาดประสิทธิภาพเขาบอกอย่างนี้
อืม อ่าอ่าอ่า ครับ
ค่ะท่านคะ
ก็แล้วไงเขาต้องการยังไง
เขาก็เลยอยากความรู้สึกของเขาคืออยากให้เป็นเหมือนเดิมก็คือ5ปีเลือกตั้งใหม่5ปีเลือกตั้งใหม่ก็คือเป็นการที่ชาวบ้าน
ความรู้สึกเขาก็คือ คือเขาถามว่าผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง
ใช่ค่ะเขาถามว่าคุณชัดเนี่ยเห็นด้วยกับระบบไหนมากกว่ากันระหว่าง5ปีแล้วมีการเลือกตั้งใหม่หรือว่าอยู่ไปจนถึงอายุ60แล้วก็เกษียณเลย
ก็เห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
5 ปีครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเลือกตั้งครั้งแล้วอยู่จนอายุ60เนี่ยก็ไม่มีความกระตือรือร้นในการทำงาน
ค่ะ
แต่ถ้า5 ปีเลือกตั้งอีกครั้งเนี่ย คนก็จะตั้งใจทำงานถูกไหมถ้าใครมาเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะตั้งใจทำงานเพราะว่าอีก5
ค่ะท่านคะ อืม
ปีถ้าไม่ทำเขาก็ ชาวบ้านก็จะไม่เลือก
ค่ะท่าน
เพราะนั้นก็มันก็มีโอกาสที่ จะ ตกกระป๋องไว้ได้ <laughs> ตกกระป๋องได้
<laughs> ตกกระป๋องไม่ได้
ใช่ไหม
ค่ะท่าน
ก็คงต้องให้คนหากระป๋องไว้ให้เอาไว้ <laughs> ตกกระป๋องคนไปทำงาน
<laughs> รอตกกระป๋อง อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่างนี้
ค่ะ
มันก็น่าจะ5 ปีครั้งหนึ่งสำหรับเราที่เราเป็นคนอยู่ในชุมชนนะ
ค่ะท่าน
เราก็เปรียบเทียบไปอย่างชุมชน ในกรุงเทพเนี่ย
อืม
รู้สึกจะวาระละ2 ปีใช่ไหม วาระละ2 ปี2 ปีเลือกตั้งอีกครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้คนที่เป็นประธานชุมชนเนี่ยตั้งใจทำงาน
อืมค่ะ
ตั้งใจทำงานเพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เหมือนกันก็ไม่มีอะไรมีแค่เงินเดือน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่
แล้วก็
มันก็น่าจะทำให้เขากระตือรือร้นนะถ้าเขาได้เดือนละ 8,000 โดยที่เขาเลือกตั้งไปได้ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็รอจนกระทั่ง60
อายุ60เกษียณอืม
เกษียณเนี่ย ความกระตือรือร้นก็คงไม่มีอ่ะเพราะว่ายังไงก็ใครก็ปลดเราไม่ได้นอกจากหมดวาระไปเองอย่างเงี้ย
อืม
นะนอกจาก60ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ซึ่งคนเราเนี่ยสมัยนี้ก็อายุยืนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่จะตายง่ายๆนอกจากไปมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถึงจะตาย
อืม
ถึงจะมีการเลือกตั้งใหม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ลำบาก
ค่ะ เขาก็บอกว่าท่านคะแต่ต่อมาเนี่ยรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์นะคะก็กลับมาแก้ไขตรงนี้ให้อยู่ยาวถึง60ปีเหมือนเดิมนะคะแต่แถมให้อำนาจมากขึ้นแล้วก็ให้ค่าตอบแทนมากขึ้นแต่ไม่ผูกโยงกับประชาชนมากนักค่ะเพราะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะคะ60ปีนี้นะคะแต่ว่ามาจากการสรรหาแล้วก็ให้ประชาชนเลือกตามที่นายอำเภอสรรหามานะคะทั้งที่
นี่มันจะตัวดีกว่าล่ะ
ค่ะ
นี่จะตัวดีในอำเภอสรรหาก็ต้องสรรหาแต่พวกตัวเองใครบอกว่าสรรหาไม่มีพวกไม่ใช่หรอกไม่พวกเราเอาไหมล่ะ
ค่ะ
ก็ไอ้ที่มันสรรหาเนี่ยสวเนี่ยก็พวกทั้งนั้นน่ะถึงเอาเข้ามา
อืม
จริงๆมันต้องเลือกตั้งหมด
ค่ะ
ทุกอย่างต้องเลือกตั้งหมดประชาธิปไตยจริงๆต้องเลือกตั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสวจะเป็นองค์การอิสระต่างๆเนี่ยทั่วประเทศเลือกมาสิ
อืมค่ะ
กกต.เนี่ยให้คนเลือกมาอย่าไปสรรหา อบต.ปปชเนี่ยคุณก็แสดงความจำนงคุณจะมารับใช้ประเทศชาติคุณมีวุฒิอะไรบ้างคุณมีความสามารถอะไรก็แสดง
อืม ค่ะ
มันถึงจะไม่ต้องเกรงใจ นี่
ค่ะ
มันต้องเกรงใจกันเนี่ยเพราะ ผมเป็นนายกผมจะสรรหาผมต้องเอาพวกผมเป็น
ค่ะตาอ้อเครือญาติ
ถ้าผมไม่เอาพวกผมเป็นได้ไง
อืม
ผมเป็นสวเนี่ย คนที่เป็นรัฐบาลสมัยสวผมเป็นปี43เนี่ย44เนี่ย ผมก็ไปอยู่นั้นน่ะผมยังถูกขอร้องให้ช่วยเบอร์นี้เบอร์นี้หน่อยนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกปปชกกตแล้วให้ช่วยเดินพูดให้ด้วยนะว่าให้ขอเบอร์นี้ขอคนนี้นะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะนี่คือความเป็นพวกไง
พวกพ้องกัน
มันไม่ได้หรอกสรรหาไม่ได้สรรหามีแต่ เอาแต่พวกเพราะนั้นมันต้องคนเลือกตั้งมา
ค่ะ
นะมันต้องเลือกตั้งมามันจะไป เมื่อมีเลือกตั้งผู้แทนราษฎร มันก็เลือกพร้อมๆกันก็ได้นี่ถ้าจะกลัวจะเปลืองงบอ่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างก็จบ
นะคะ
แล้วไม่ต้องเกรงใจคือเรามาจากเลือกตั้งจริงๆอย่างเงี้ยทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
ปปช9คนอย่างเงี้ยกกต5คนเนี่ยเลือกมาเลยไม่ต้องเกรงใจใครแล้ว
นะคะ
จะไปหาคนในทั่วประเทศไหมล่ะ
ค่ะ
ก็ได้นั่งอยู่กับบ้านไม่ต้องออกเดินหาเสียงแล้วเพราะไม่รู้จะหาตรงไหน แล้วคนเขาจะเอาแต่คนดีเข้ามาจริงๆคนที่ดีคนที่ตรง
ค่ะ
ทำความถูกต้องให้กับประเทศนี้สักครั้งเสร็จแล้วมันก็จะดีไปเองอ่ะไอ้คนที่เข้ามาแล้วอย่าไปเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเห็นแต่ประโยชน์ของประเทศทำจริงๆอ่ะมันก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะมันถึงจะได้ไม่งั้นประเทศเราก็เป็นอย่างอยู่อย่างเงี้ยล่ะ
ค่ะนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นมุมมองนะคะจากท่านชัชวาลนะคะต้องขอขอบคุณมากค่ะที่มาตอบจดหมายแฟนสยามรัฐนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะที่หน้าค่ะเรามาพูดคุยกันต่อนะคะแล้วก็ได้มุมมองจากท่านชัชวาลคงอุดมหรือท่านชัชเตาปูนค่ะสำหรับช่วงเวลานี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะท่านผู้ชมไปพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ